ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ดาฟาเบตเว็บกีฬาระดับโลกจากอังกฤษลิงก์อยู่ที่ First Comment สามารถเข้าไปดูกันก่อนได้นะครับ ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ 2020 ทางการปืนใหญ่อาร์เซนอลใจดีปล่อยมาคิตยานซบโรม่าถาวร เฮนริกมาคิตยานแข้งดาวดังทีมชาติอาร์เมเนียได้กลายเป็นนักเตะของ AS โรม่าแบบถาวรแล้วนะครับหลังจากที่อาร์เซนอลยอมตกลงยกเลิกสัญญาที่เหลืออีก1ปีแหละครับอาร์เซนอลทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันว่าได้ทำการยกเลิกสัญญากับเฮนริกมาคิตยานกองกลางตัวรุกทีมชาติอาร์เมเนียเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อเปิดทางให้นักเตะได้ย้ายไปร่วมทัพ AS โรม่าทีมดังในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอย่างถาวรแบบไร้ค่าตัวแหละครับโดยก่อนหน้านี้มาคิตยานย้ายไปเล่นกับโรม่าด้วยสัญญาแบบยืมตัว1ปีในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วและก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจนะครับหลังจากกดไป9ประตูจากการลงเล่นทุกรายการ27นัดตลอดฤดูกาล 2019-2020 ที่ผ่านมาแหละครับและล่าสุดอดีตแข้งบรูเซียดอร์ทมุนด์และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวัย 31 ปีได้ย้ายไปค้าแข้งในถิ่นสตาดิโอโอลิมปิโกอย่างถาวรเรียบร้อยแถมเป็นการย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวด้วยนะครับหลังจากที่ไอ้ปืนใหญ่ยอมยกเลิกสัญญาที่เหลืออยู่อีก1ปีกับตัวนักเตะซึ่งเป็นการตกลงด้วยความเห็นชอบของทั้งสองฝ่ายแหละครับทั้งนี้มาคิตยานมีสถิติเล่นให้กับไอ้ปืนใหญ่รวมทุกรายการ58นัดและก็ทำได้9ประตูนะครับ ชูซะแล้วครับทางการเซบีย่าคว้ารากิติชจากบาร์เซโลนา อีวานรากิติชหวนซบเซบีย่าอีกรอบเรียบร้อยนะครับหลังจากเล่นให้กับบาร์เซโลนานานกว่า6ปีและก็ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มากมายแหละครับเซบีย่าประกาศยืนยันการคว้าตัวอีวานรากิติชกองกลางประสบการณ์สูงของไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนาทีมคู่แข่งร่วมลีกกลับมาร่วมทีมอีกครั้งโดยสัญญาค้าแข้งในถิ่นรามอนซานเชสพิตควรจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2024 โดยรากิติชในวัย 32 ปีเคยเล่นกับเซบีย่ามาแล้วนะครับระหว่างปี 2011 ถึง 2014 ก่อนจะย้ายไปอยู่กับไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนาแล้วก็ประสบความสำเร็จได้แชมป์มากมายแหละครับอาทิเช่นลาลิกาสเปน 4 สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 1 สมัยโกปาเดเร 4 สมัยฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก 1 สมัยยูฟ่าซุปเปอร์คัพ 1 สมัยและก็สเปนิชซุปเปอร์คัพ 2 สมัยเป็นต้นแหละครับสำหรับค่าตัวในการย้ายทีมของรากิติชครั้งนี้อยู่ที่แค่ 1.5 ล้านยูโรหรือประมาณ 55.5 ล้านบาทเท่านั้นนะครับแต่เซบีย่าอาจจะต้องจ่ายเพิ่มอีก 9 ล้านยูโรหรือประมาณ 333 ล้านบาทตามเงื่อนไขต่างๆที่ตกลงกันไว้ทั้งนี้โรนัลด์ คูมันกุนซือคนใหม่ของบาร์เซโลนากำลังพยายามสร้างทีมขึ้นมาใหม่นะครับโดยจะลดนักเตะออกไปหลายรายและคนต่อไปก็น่าจะเป็นอาร์ตูโร วีดาลกองกลางตัวเก๋าชาวชิลีแหละครับที่เตรียมย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานทีมดังในกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ทางการไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดตัวกาเบรียลพร้อมกับสัญญายาว เปิดตัวอย่างเป็นทางการเสียทีหลังจากรอมานานนะครับในรายของกาเบรียลมาเกาเยสกองหลังแซมบ้าย้ายซบอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าตัวกว่า 1,100 ล้านบาทและก็สัญญาเป็นเวลา 5 ปีนะครับอาร์เซนอลทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวกาเบรียลมาเกาเยสเซนเตอร์แบ็กชาวบราซิเลียนมาจากลีลทีมในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยกองหลังวัย 22 ปีย้ายมาอยู่กับไอ้ปืนใหญ่ด้วยค่าตัว 27 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,107 ล้านบาทแล้วก็สัญญาค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมเป็นเวลา 5 ปีหรือว่าจนถึงปี 2025 นะครับรวมทั้งจะได้สวมใส่เสื้อหมายเลขเบอร์ 6 ลงเล่นให้กับทีมในฤดูกาล 2020-2021 ทั้งนี้กาเบรียลนั้นเป็นนักเตะรายที่ 3 ของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากวิลเลียนที่เซ็นฟรีหลังจากหมดสัญญากับเชลซีและก็วิลเลียมซาลิบาที่กลับมาจากการปล่อยให้กับแซงเอเตียนยืมใช้งานนะครับหากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ